โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสำนักสงฆ์พระธาตุกูเบียครับ บ้านแม่ห่างเหนือตำบลเวียงกะหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เลขที่96หมู่10นะครับ โอ้ เรามาเที่ยวกันคราวนี้ครับมาชมบรรยากาศแบบเส้นทางออฟโรดนะครับ ก็ไม่ใช่ออฟโรดเท่าไหร่ก็ทางดีนะแต่ว่าเป็นทางลูกรังนะครับมันไม่ใช่ทางลาดยางเนาะ ก็ดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันเป็นทางลูกรังนะครับ มันไม่ใช่ทางลาดยาง ถ้าฝนตกนี่ก็อาจจะสนุกกันนิดหน่อยนะครับถ้าฝนตกเนี่ย พอดีวันนี้ฝนไม่ตกครับก็เลยสบายสบายชิวๆครับวันนี้ครับ ฝนตกนี่ก็แย่หน่อยนะ นี่ครับพามาขี่รถ บรรยากาศแบบว่าทางลูกรังนะครับ ธาตุกุเบียครับนะครับ วัดพระธาตุพระธาตุอยู่ข้างบนนู้นนะครับข้างบนบนเขานะครับ ตอนนี้เราก็
มาอ่ามาเอ๋ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะ ไปพาขับรถ เที่ยวกันนะครับ บนเส้นทางลูกรังนะครับเนี่ย รถ
ไอ้ปูที่มาอ่ามาเอ๋ย
เขามีรถหกล้อนะครับหกล้อเขาวิ่งขนดินกันครับทางเส้นนี้ครับรถหกล้อนะครับ โอ้โหฝุ่นตลบเลยขี้ฝุ่นโอ้โหสุดๆเลย มันเป็นทางลูกรังครับ จริงๆทางมันก็ไม่โหดหรอกถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกมันก็จะลื่นเลยนะ นี่ฝนไม่ตกครับมันก็วิ่งสบายๆนะ เป็นทางลูกรังนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เราไม่ค่อยได้วิ่งกันทางลูกรังนะครับส่วนมากจะเป็นทางลาดยางหรือไม่ก็ลาดซีเมนต์ ทางคอนกรีตนะครับ แต่วันนี้จะพามา ลุยทางลูกรังนะครับ ไอ้รถที่เขา ขนดินเขาก็ซิ่งกันน่าดูนะโอ้โหเหยียบกันฝุ่นคลุ้งน่าดูนะ เรามา เริ่มต้นจากวัดพระธาตุกูเบี้ยนะครับ มันจะมุ่งหน้าไปทาง หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับบ้านห้างต่ำ นี่ครับ เราจะไปทางบ้านห้างต่ำนะ ซึ่งเป็นทาง ลัดเลาะไปตามชายเขานะครับ เป็นทางลัดเลาะตามชายเขาแล้วก็เลียบทุ่งนา เลียบคลองชลประทานนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นทางลูกรังตลอดเส้นทางนะครับทางเส้นนี้ เขาจะเอารถไถมาปรับนะครับถ้าเป็น ช่วงไหนที่ว่าทางมันโดนน้ำกัดเซาะเป็นร่องลึกๆอะไรเงี้ยทางมันไม่เรียบ เขาจะเอารถไถมาปรับให้มันเรียบนะ ให้รถสามารถวิ่งสัญจรไปมาได้อย่าง
แล้วก็ตังไว้บ้าง
สบายๆมีบ้านคนอยู่ในนี้ ดูแล้วไม่น่ามีบ้านคนนะก็มีอยู่นะเนาะ แปลก บรรยากาศวังเวงมากเลย
ไม่รู้นี่คือเนี่ย
นี่ก็
อยู่ในปะโคอ่ะ
มีบ้านคนอยู่นี่เนาะ
ยังไม่มันอยู่ในปะโค
โอ้เนาะ บ้านสองหลังตรงนี้นะมีบ้านสองหลัง โอ้โหทางใช้ได้เลยทาง โหดใช้ได้เลย
เนี่ยไม้ไผ่
แถวนี้จะเป็นสวนมันเป็นสวน ส่วนมากจะเป็นสวนลำไยนะ แถวนี้ สวนลำไยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ป่าสักป่าไผ่นะครับ เส้นทางนี้ก็ค่อนข้างจะโอ้โห แหม ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกครับ ก็พอไปได้อยู่ เป็นทางที่เขามาสวนมาไร่มาสวนนะครับ ทางเส้นนี้ ดูแล้วก็คงไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่หรอก
แอะ
โอ้โหข้างหน้ามีน้ำ
แคบแหละ
ข้างหน้ามีน้ำขังก็มีล้อรถวิ่งอยู่นะมีรอยล้อรถอยู่นะ มีน้ำขังด้วย น้ำขังนิดหน่อย นี่ก็ปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ย ปลูกข้าวโพด
ว่า
ครับ
แล้วฟอร์เรนเจอร์มันไปไหนละ
ไปเที่ยวไหนไม่รู้นะฟอร์เรนเจอร์
ที่เขาตัวก้นมันไปน่ะ
นี่มีรถจอดอยู่นี่คันหนึ่งอะ
เนี่ย
เราจะไปได้ไหม
นี่ก็มีรูปบ้านอ่ะ
อ๋อมีรถนิสสันนะนิสสัน อะไรเนี่ย ฟอนเทียร์ป่ะ จอดอยู่นี่ครับมีบ้านตรงนี้หลังหนึ่งครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะ ดูก็ปลูกข้าวโพดเนี่ย ปลูกข้าวโพด
มาปลูกเนี่ย
ปลูกข้าวโพดอย่างนี้เลย
มาปลูก ยังมาปลูกต่ำไข่ฮะมาปลูกใกล้เสาเนี่ยพ่อ
<laughs> อันนี้มันเป็นกำแพงซีเมนต์นะไอ้ขวามือเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะ
ฮะ
กำแพงซีเมนต์
อันนี้เป็นประตูยังพ่อ
ไม่รู้เขาเป็นอะไรตรงนี้ ข้างหน้าก็มีบ้านคนนะ ใช่ไหม มีหมาด้วยนะ มีสุนัขหนึ่งตัววิ่งเห็นสุนัขวิ่งเมื่อกี้นะ
น่ะ หล่อนไป บุญแล้วนะ
นู่นน่ะสุนัข ดูแล้วไม่น่ามีบ้านคนเนาะแถวนี้เนาะ เห็นไหม นั่นน่ะสุนัขตัวสีขาวอ่ะ น่ะนอนอยู่นั่นมันไม่เห่าฮะ
มาเห่ากะ
ไม่เห่า
อยู่ในหมู่ต้อนรับี
ม บ้านคนเนาะมีสองหลังบ้านสองหลังนี่หลังหนึ่ง แต่หลังนี้น่าจะล้างหลังนี้
ดอกที่ ล้างแล้วค่ะ
อีกหลังหนึ่งมีคนอยู่
ว่าตรงในห้องก็มีบ้านอยู่นะ
มีบ้านกัน
มีรถจอดอยู่ห้องสองกันน่ะ
เหรอ แถวนี้เป็นสวนเนาะ เป็นสวนลำไยเนาะ
มีห้างด้วย
ทางเริ่มดีแล้ว เขาเริ่มตอนนี้เริ่มเทซีเมนต์ คอนกรีตมุงบางๆอ่ะ
แล้วจะไปตรงไหน
เลี้ยวขวาไปทางขวา
ถ้าไปตรงนี้จะ
นั่นก็ไปได้เหมือนกันนะนี่ก็ไปได้
ถ้าไปตรงนี้จะไป ป้าก็ไปยาไป
มันก็ไปเจอกับทางเส้นเนี้ย ไปเจอกัน
ป้าก็เส้นเนี่ย
ครับมันจะไปเจอกันนะ แต่เราไม่ไป เพราะมันไม่เท่
ไอ้ปู่นี่มันว่าอย่างผมมันไม่เท่
โอ้สวนยางนะ นี่สวนยางพารา
อะ
สวนยางพารา
เนี่ย
เจอทุ่งนานะ
มีต้นไม้ใหญ่อ่ะ
เจอทุ่งนาแล้ว
ในบ้าน ปุ้นก็มีบ้านอยู่นะ แล้วเนี่ยอย่าง
อันนี้ก็บ้านคนนะแถวนี้ก็มีบ้านคนนะ ดูดิ บ้านคนเยอะเนาะ โอ้
ดังในปุ้นก็มีอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เนี่ย อันรู้ป่ะเห็นก่อน
อันนี้ก็มีบ้านคนนะ มีบ้านคนเป็นหย่อมๆอยู่เป็นหย่อมๆ
ไปยองยองนี่เนอะ
<laughs> โอ้ป่ากล้วยอะ
อะ
ป่ากล้วย
ปากก้อย
มันมีคนเนี่ยเจอคนละ
อยู่คนเนี่ย
เจอมอเตอร์ไซค์พ่วงนะเจอคนละ
นะ
เขามา ทำนาก็ มาทำนา เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเราตรงมาก็จะมาโผล่ตรงเนี้ยนะออกตรงนี้นะ ถ้าเราตรงมาเมื่อกี้ก็จะมาออกเนี่ย โผล่ตรงเนี้ย
เนี่ย
ให้ดูสิ
มันก็
ใช่อะออกเนี่ยแหละนี่นะตรงมาเนี่ย แต่เราไม่มาไง โอ้ตรงนี้เป็นทรายมันไหลมากับเวลาฝนตกน้ำมันเอาทรายมาด้วยเนี่ยมาจากภูเขาอ่ะ
เนี่ย มันเอามาตัวภูเขาเหรอ
ฝนตกเนี่ยน้ำมันชะล้างดินทรายลงมาจากภูเขาไหลลงมานะ
หานี่
ครับ เลยนะ โอ้นี่สระบัว
ไหน
เนี่ย นี่สระบัว
เนี่ย น่าซับบัวบ่
อยู่ขวามือ
ปูนก็มีอ่ะมา นี่ก็มีแฮม เป็นคนอ่ะ
นู่นนาของเราอยู่นั่นน่ะนาของเรา
แล้วปูนกำลังแปลงรูปบ้านเนี่ย บ้านอ่ะ
นาเราอยู่นู่น
ไหน
นู่นอยู่ข้างหน้านั่นนาของเรา
นาเขาอ่ะ อยู่หน้าปุ่นนะ
นาพุ่นน่ะ
เนี่ย
นู้นน่ะมองเห็นนู้นน่ะนะ
พูดน่ะ แล้วนี่มันแปลงอะไรอย่างวะ
เลี้ยงปลากะสระเลี้ยงปลา
นาวอยู่บนอ่ะ
อยู่นู่น
เนี่ยมาถึงละ ยังไงมันทะลุมาตังนาเขาบอก
มาออกทีเนี้ย โอ้หลุม เยอะเหมือนกันนะแถวนี้ ปุ๊บ
ลงไปอยู่ก่อน
ปุ๊บ
ไม่รู้มีแมงกะได
สวนอะไรนะสวนจอย
หนึ่งตัว
เจน สวนจอยเจนเหมือนกัน
ฮะ
นะ ซ้ายมือนะสวนจอยเจน
แล้วนี่อะไรอย่าง
โอ้นี่ก็มีบ้านเนี่ยเห็นไหม
อะ
เนี่ยบ้านอ่ะ
เนี่ย
บ้านคนอ่ะ
แล้วมีคนอยู่ก่อน
น่าจะมีอยู่นะ
เอ๊ะนี่ก็
มีคนอยู่
คนรับอยู่เหมือนกัน นี่ตัวหมดตัวมันลำไยมะ
นู้นคนกำลังทำนะไอ้กำลังหาลูกออสอยู่
ลูกอ้อนอะไรอย่าง
<laughs> นู่นน่ะคนกำลังหาลูกออสอยู่นะฮะในทุ่งนา
ลูกอ้อนลูกเอิญที่เดือปูเนี่ย
นู่นน่ะ
เนี่ยนาหอบอก
นู่น ขนาด
ปุ่น
เขากำลัง
มันเดินมัน
เขา
รู้เห็นว่าท่าละ อีบนฝน
พระธาตุ อะไรพระธาตุอะไร
ไม่บอก
<laughs> ไม่บอก
นี่บิดแตะน้ำ
ทางลูกลัง
นาวอยู่ปุ่นกะว่าเดี๋ยวมันจะไปถึงนาวอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
ไกลละ แล้วมันควันอย่างว่า
เขาเผากองฟางก็ เผาอะไรไม่รู้
ก็ปูนมีโซฟาอยู่นอกบ้านอ่ะ
โอ้บดีแล้วก็
อ่ะ
โซฟา
เอามานั่งพอเข้ากะ
โซฟาบดีละ
แล้วยังเอาไปวางปูนอยู่
มีคนอยู่นะข้างล่างเห็นไหม
เนี่ย
นั่นแหละ นี่ก็มีบ้านคน เนี่ย ซ้ายมือเนี่ย ข้างหน้านี่ก็บ้านคน
เนี่ยบ่
มีคนอยู่ใช่ไหม
อยู่หรือไม่อยู่ แต่เนี่ยมา
บรรยากาศวังเวงน่าดูนะกลางคืนเนาะ กลางคืนนะ กลางวันยังเงียบนะ กลางคืนยิ่งเงียบเลยกลางคืนนะ
เมื่อคืนนี่มีผีตะโบมา
ผีหลอกว่ะ
ผีตะโบก็ผีหลอกอะ ผีตะโบก็มีพ่อง แล้วนี่มันบ้านเนี่ยมั้งบอกลูกมดหรือเปล่า
มาโผล่นี่แล้วออกนี่แล้วโอ้
นี่สวนอย่างเนี้ย
สวนอะไรสวนลำลิ้นจี่มั้ง
สวนลิ้นจี่นะ
ครับ
ถ้าหน่วยลิ้นจี่มันออกกันเดี๋ยวเขาเคยมาเก็บนี่
เนี่ย
แล้วก็จะถึงบ้านเขาละ
ใกล้ละ
เห็น14 กิโลเมตร แล้วหันฟอร์เรนเจอร์เลย
ฟอร์เรนเจอร์ฟอร์ไอ้นั้นดีแม็กอะ
ดีแม็ก
นี่ก็บ้านคน
นี่ว่า
ข้างหน้านะ
เห็นที่มือบ้านคน
เขาปลูกไอ้อะไรนะปลูกอะไรฮะ
โอ้
มะม่วงก็มีไอ้แก้วมังกรก็มีเนาะ
พวกปลูกขี้กะ
ปลูกไว้กินเองอ่ะ
แล้วตังเข้าบ้านมันอยู่ไหนบอก
ด้านข้างมั้ง
แล้วนี่ตาอย่าง
เลี้ยงปลา
ฮะ
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
เนี่ยไปนาเราลงไปทางเนี้ยอยู่ลงไปเนี่ย
ถ้าอยากลง
ไปนู้นน่ะนาเราอยู่นู่นน่ะลงมาทางเนี้ย
ถ้าอยากแอว น้ำลุง บอกลงไปดูลงนะ แล้วนี่เขาแปลอย่าง
ปลูกกระทกลก
กกลก
หรือว่าเสารถ
นก ตรงไหนข้างตรงนี้บ้านคนเนี่ยมา บนเขาอ่ะ นี่ดูเนี่ย
อันนี้อย่างไร
ที่ขายขี้ยางเนี่ย
กลุ่มเกษตรยางพารากัน
วันนี้ มาเที่ยวนี่มันมีรถเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ มีข้าวหอยรถ
เนี่ยนี่ไง เนี่ยรอยเข้ามาเกี่ยวข้าวใหม่ๆเลยเนี่ยไอ้ทุ่งเนี่ยกำลังเกี่ยวใหม่ๆเลยเนี่ย
เนี่ย
ใช้รถเกี่ยวเนาะ เพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆเลย
ย้ายรถเกี่ยว รถในห้างเหรอวะ
นู้นอยู่นู่น มองเห็น
ปุ่น ในห้าง ถ้ารู้ป่ะรถเกี่ยวข้าวอยู่ปูนน่ะ
รถเกี่ยวข้าวมา รถเก๋งมา รถเก๋งมาทางนี้ด้วยนะ เห็นว่ารถเก๋งอ่ะ ข้างหน้านะ
เนี่ย
รถเก๋ง
รถเก่งไหม ไม้อย่างอะหมอ
รถเก๋งใครเนี่ย ทางแบบนี้มีรถเก๋งมาด้วย ไม่น่าเชื่อเนาะ
รถเก๋งมาอยู่กะ
มีรถเก๋งมาทางแบบนี้ด้วย
รถเก๋งมัน มาเลยเจ้าล่ะ เดี๋ยวกำลังมาบัดเดียวเด็ก
ถึงแล้วถึงหมู่บ้านแล้ว
รถเนี่ยมันจอดแล้วนะ
รถเลยนะ เข้า
เบิ่มกะ
เขตหมู่บ้านแล้ว